สวัสดีครับผมโกไบโอฟาร์มครับผมวันนี้ก็จะมา สาธิตการใช้ น้ำส้มผลไม้หมักในชีวิตประจำวันนะครับก็ง่ายๆนะครับผมตอนนี้ก็มี ส้มหมักอยู่ตรงนี้เลยนะครับมี น้ำส้มกล้วยหมักแล้วก็ apple cider นะครับ ก็1ช้อนชานะครับ น้ำส้ม หมักนะครับ apple cider 1ช้อนชา ต่อน้ำ1แก้วนะครับหรือว่า1ขวดนะครับแล้วก็ผสมน้ำผึ้ง ตามใจชอบนะครับก็ถ้า หวานเยอะหน่อยก็1ช้อนโต๊ะนะครับถ้าไม่หวานมากก็ครึ่งช้อน โต๊ะก็พอนะครับผมจะเชื่อว่า果物サイダービネガーの使う方毎日ですね何か使いますの方です。 Apple cider 1 teaspoon ですね。入れて、お水1本くらいですね。一緒に入れて、蜂蜜ですね。自分の味ですね。甘いが欲しいは1スプーンですね。甘くない半分くらいですね。半分 tablespoon です。3日までですね。ご飯食べます。食べて、悪いものねですね。体の中でなくなるデトックスくらいですね。ก็ดื่ม ก็ผสมไปนะก็ดื่มก่อนทานกับข้าวทานข้าวนะครับ30นาทีนะฮะ เพื่อเป็นการให้ ของเสียจากร่างกายนะครับขับออกนะครับดื่มก่อนนั้น30นาที ก็ปรุงตามใจชอบนะครับถ้า อันนี้ก็ apple cider 1ช้อนชานะครับน้ำ1แก้ว นะครับก็ใส่ไป ก็น้ำตาลก็สักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับถ้าไม่ชอบหวานมากก็ ครึ่งช้อนโต๊ะก็กำลังดีครับ คนให้เข้ากันนะ ความหวานความเปรี้ยวก็ตามเราชอบนะครับแต่ว่าอย่าดื่ม อย่าใส่แบบดื่มโดยตรงนะครับข้อห้ามก็คือห้ามดื่มใส่ดื่มไปตรงๆครับเพราะมันความเข้มข้นสูงจะทำลาย เยื่อปากและลำไส้นะครับผมต้องผสมน้ำอย่างเงี้ยจะดีต่อสุขภาพครับผม รสชาติเขาก็จะเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีครับก็ปรุงรสตามใจนะครับถ้าหวานมากก็เพิ่ม เปรี้ยวเข้าไปหน่อยถ้าเปรี้ยวมากก็เพิ่มน้ำตาล มือเข้าไปอีกนิดนึงให้มันอยู่ใน balance ที่ตัวเองชอบนะครับผม ก็อร่อยดีหอมดีหอมน้ำผึ้งหอม กลิ่นของ แอปเปิลนะฮะ ครับผมขอบคุณครับง่ายๆครับผม